โอเค คุณครูกดบันทึกหน้าจอแล้วนะคะตอนนี้มีอยู่ 16 คนเนาะน่าจะ มาเริ่มเรียนกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเห็นได้ว่าไอตัวพจน์หน้าเนี่ยมันไม่ใช่ตัว 1 หรือ x กำลัง2ตัวเดียวนะคะ วันนี้จะมีตัวเลขอื่นนะคะมาเกี่ยวข้อง ทีนี้ทำยังไงเราต้องทำความเข้าใจกับโจทย์ก่อนนะคะว่า มันต้องทำให้เป็นอะไรคะ ตัวนี้พจน์กลางเป็นลบ แสดงว่าเธอจะได้เป็นหน้า คุณครูเขียนก่อนนะ หน้ากำลังสอง ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหมคะ ตัวนี้นักเรียนก็จะได้เป็นหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เป็นตัวนี้ เพราะว่าพจน์กลางเป็นลบนะคะ จะต้องจัดรูปให้เป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองนะคะ ทีนี้มาดูทำยังไงคะ เราจะทำได้ ทีนี้ให้เปิดไปดูอันเก่าก่อน เราจะคุ้นเคยกับตัวหน้าที่มันไม่มีตัวเลขนั่นเองนะคะ เราจะทำให้มันไม่มีตัวเลข นี่คือวิธีที่1นะคะ ทำยังไงให้มันไม่มีตัวเลข ใช้ 3 หารทั้งสมการนะคะ วันนี้เราจะใช้นะคะ วิธีทำคุณครูเขียนก่อนวิธีทำนะคะ หาร 3 ทั้งสมการนะคะ ถ้าหารทั้งสมการแสดงว่าหารทั้งซ้ายและขวานะคะ ดังนั้นคุณครูจะเขียนแบบนี้เนาะ น่าจะจำได้เนาะว่า 3x กำลัง2หาร3ลบ 2x หาร3ลบ4หาร3เท่ากับ0หาร3ตัวนี้น่าจะเข้าใจนะคำว่าหารทั้งสมการก็คือหารทุกๆพจน์นั่นเองนะคะ เกิดอะไรขึ้น เกิด3หาร3มีค่าเป็น1นั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะได้ตัวที่คุ้นเคยมาแล้วนะคะ ตัวที่คุ้นเคยของนักเรียนก็คือพจน์หน้าเป็น x กำลัง2ลบกับ 2x ส่วน3ลบ4ส่วน3เท่ากับ0นี่ค่ะ ตัวที่คุ้นเคยแล้ว เพราะว่าพจน์หน้าไม่ได้เป็นตัวเลขนะคะ นี่คือวิธีที่1นะคะ ที่คุณครูจะสอน เพราะว่า3ทำเป็นกำลังสองไม่ได้นะคะ3เป็นกำลังสองไม่ได้นะคะ โอเค มาต่อตัวนี้ ทีนี้ทำไงคะ เราจะต้องเข้าใจว่าหน้ากับหลังคือใครนะคะ เธอจะเห็นได้เลยว่าหน้า เป็น x โอเคนะ ดังนั้นมาเขียนก่อนนะคะ แล้วเราก็จะต้องรู้ว่าหลังเป็นใครนะคะ โดยการใช้นะคะ ใช้วงเล็บนะคะ โอเค หน้ากำลังสอง ลบ2 หน้าแล้วหลังล่ะ หลังคือใคร 2 เกิดจากอะไรคะ 2 เกิดจากสูตร แล้วไอ้เจ้าสูตรตัวนี้ก็คือ 2 เป็นตัวคูณกับสูตรใช่ไหมคะ เพื่อให้ได้เป็นตัวพจน์นี้พจน์เดิม แสดงว่านักเรียนจะต้องทำอะไรกับพจน์นี้คะ เอา 2 ไปหารนั่นเองนะคะ นักเรียนก็จะได้ตัวหลังเป็นอะไรคะ ตัวเลข เดี๋ยวคุณครูชี้ให้ดูนะว่ามันเป็นใครบ้าง มี 2 กับ1ส่วน3ทำไมคุณครูเขียน1ส่วน3เพราะว่า 3 มันเป็นตัวเศษ ไม่ใช่เศษตัวส่วน เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างนะ เพราะว่ามันอยู่ในรูปของการหาร มันหารไม่ได้ มันก็เลยติดอยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ นักเรียนก็ต้องเขียนเป็น1ส่วน3แสดงว่าตัวหลังของนักเรียนก็คือ1ส่วน3เข้าใจนะ มาทีนี้เขียน 2 หน้าหลัง ทันไหมคะ แล้วตัวเนี้ยตัวที่เราเขียนเมื่อสักครู่เนี่ยจะต้องสัมพันธ์กันให้เป็นตัวเดียวกันกับโจทย์ที่เราทำได้ในบรรทัดที่2นี้นะคะ โอเคนะ ดังนั้นคุณครูไปต่อนะคะ ตามรูปสูตรเลย หน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลัง แล้วก็บวกหลังค่ะ หลัง กำลังสองนี่คือรูปของเรา มีการบวกเข้าก็ต้องลบตัวที่บวกเข้าไปใช่ไหมคะ ลบ1ส่วน3ทั้งหมดกำลังสองนี่คือบวกเข้าลบออกให้รวมกันเป็น0นะคะ แล้วโจทย์ของเรามีใครคะ ลบ4ส่วน3เท่ากับ0ตัวเนี้ยเสร็จแล้วนะคะ บรรทัดที่3นะคะ เราจะทำบรรทัดที่4โดยการทำให้เป็นสูตรตัวนี้จำได้นะ โดยที่ตัววงเล็บใหญ่ของเราเนี่ย มันก็จะกลายร่างเป็นหน้า ลบหลัง ทั้งหมดยกกำลังสองนี่ค่ะ วงเล็บใหญ่เป็นตัวนี้ แล้วเราก็ต้องมาหาค่าลบ1ส่วน3ทั้งหมดกำลังสองแสดงว่ามันคืออะไรคะ มีค่าเป็น1ส่วน9ลบ4ส่วน3เท่ากับ0มีใครสงสัยเปิดไมค์ถามได้เลย นะคะ ใครสงสัยเปิดไมค์ถามได้เลยนะ ไอ้เจ้า1ส่วน9นี้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ จะบวกจะลบกันก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยทำให้3เนี่ยคูณ3เพิ่ม 4ก็ต้องคูณ3เพิ่มด้วยเช่นเดียวกัน เพราะทำส่วนให้เท่ากันนะคะ นักเรียนก็จะได้บรรทัดที่5นะคะ เป็น x ลบ1ส่วน3ทั้งหมดกำลัง2ลบกันกับ1คุณครูเขียนอย่างนี้เนาะ1ลบ1ลบ12เนาะ12 3 4 12ส่วน9เพราะว่ามีส่วนเป็น9เท่ากันแล้วนะคะน่าจะทันนะ มีค่าเท่ากับ0ไปต่อนะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะในข้อที่1นะคะ ทีนี้จัดรูปของตัวพจน์หลังนะคะให้เรียบร้อยค่ะ ลบ1ลบ12รวมเป็น พวกเดียวกันนะเป็นลบ13ส่วน9มัน โอเค ทำไงใช้ความรู้เรื่องผลต่างกำลังสองนะคะคุณครูเขียนก่อนนะใช้ผลต่าง กำลังสอง แสดงว่านักเรียนจะต้องทำไง จัดรูปค่ะโอ้คุณครู วงผิดเอาแค่ไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ13ส่วน9มันคือใครคะมันคือ13ส่วน9รูทใครคะทั้งหมดเนี่ยยกกำลังสองใช่ไหมคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยจะให้มันเป็นตัวเดิมเนี่ยแสดงว่าไอ้เจ้า9เนี่ยมันใส่รูทมันถอดค่ารากได้นะคะ คุณครูก็ต้องทำไงคะต้องถอดค่ารากของไอ้เจ้า9นะคะกลายเป็นอะไร กลายเป็น อะไรคะ ใครคูณกันแล้วเป็น9 3 3เป็น9นะคะจำได้ไหมเอ่ยถ้าอยู่ในรูปนี้ เดี๋ยวย้อนไปดูก่อนมันจะมีโจทย์ที่เราเคยทำได้จะดูไหมหรือไม่ดู ดูไหมคะหรือไม่ต้องดู งั้นไม่ต้องดูก็ได้เนาะถ้าคุ้นเคยกันแล้วนะคะไอตัวนี้เดี๋ยวคุณครูลบก่อนนะเพราะว่าใส่ค่ารากเดี๋ยวคุณครูใส่ค่ารากให้ดูก่อน ใส่ค่าราก13กับค่าราก9แล้วกันตัวนี้นักเรียนก็จะคุ้นเคยเพราะว่ามันก็คือเป็นรูท13ส่วนกับ3นะคะเพราะว่า9มันถอดค่ารากได้นะคะแต่ทั้งหมดนี้มันต้องทำไมด้วยถูกยกกำลังสองนั่นเองนะคะมันถึงจะมีค่าเป็นตัวลบ13ส่วน9ตัวเดิมนะคะนักเรียนก็จะได้เป็น x ลบ1ส่วน3ทั้งหมดกำลังสองลบกันกับใช้ตัวนี้นะใช้ตัวนี้นะคะรูท13ส่วน3ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ0นี่ค่ะจะทำเป็น2วงเล็บนะคะ2วงเล็บของนักเรียนก็จะได้เป็น x ลบ1ส่วน3ลบใช่ไหมคะรูท13ส่วน3ก็จะมองเห็นว่ามันมีส่วนเท่ากันนะคะเดี๋ยวเราจะจัดรูปให้สวยงามตามความต้องการของโจทย์เขานะคะ ตามสูตรของเราโอเคเป็นรูปแบบนี้ทำไงคะหาค่าใช่ไหมคะหาค่าของตัวนี้นะคะว่าเป็น x ลบ1ส่วน3ลบรูท13ส่วน3เท่ากับ0ทีนี้ทำเป็น x จากลบย้ายไปเป็นบวก จากลบก็ย้ายไปเป็นบวกอีกใช่ไหมคะส่วน 3 ดังนั้นส่วน 3 เท่ากันเขียนรูปให้สวยงามก็1บวกรูท13ส่วน 3 เป็นแบบนี้นะคะมาต่อนะคะไอตัวสีเขียวคุณครูจะทำให้ดูนะคะ คล้ายกันเราทำจนเหมือนแบบมันจะชินไปแล้วนะคะทำให้ชินไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าวิชาคณิตศาสตร์ยังคงต้องหาแบบนี้ไปตลอดนะคะม.4 ม.5 ม.6 ก็ใช้เช่นเดียวกันดังนั้น x เป็นบวก1ส่วน3ลบรูท13ส่วน3นะคะเพื่อหาค่า x นะคะส่วนตัวเดียวกันเขียนส่วนเลข3แล้ว1ลบรูท13เห็นไหมคะมีใครที่เหมือนกันคะ1กับรูท13แต่มีใครบวกกับลบที่ไม่เท่ากันนะคะนักเรียนก็จะต้องสรุปว่าดังนั้น1บวกลบรูท13ส่วน3เป็นอะไรคะเป็นคำตอบ ของสมการขอโทษด้วยลายมือไม่สวยนะคะเป็นลักษณะนี้นี่ข้อเดียวดูยาวเฟื้อยมาก ทีนี้ หนึ่งข้อนี้นะคะ ก็จะมี ให้ดูข้อแตกต่างระหว่างตัวอย่างที่ 1 กับตัวอย่างที่ 2 นะคะเพราะว่ามีอะไรมี เลข3 x กำลังสองทำเป็นกำลังสองไม่ได้แต่ว่าไอ้เจ้านี้ค่ะ 4x กำลังสองสามารถทำเป็นกำลังสองได้นะคะโอเคนะหรือเราจะทำเหมือน ตัวอย่างที่ 1 นี้ก็ได้นะคะไม่น่าจะมีปัญหา ทีนี้ทำไง เราต้องดูก่อนใช้สูตรอะไร ใช้สูตรหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหมคะเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนั่นเองนะคะเป็นสูตรนี้ทีนี้ทำไงคะต้องทำเป็นหน้ากำลังสองตัวเลข4เกิดจากใครเกิดจาก2คูณ2ใช่ไหมคะมันก็เลยเป็น 2x ทั้งหมดกำลังสองได้นะคะเพราะว่า ไอ้เจ้ากำลังสองเนี่ยเข้าเทสไปหาของ2นะคะก็กลายเป็น2 2ตัว คูณกันก็มีค่าเป็น4เหมือนตามโจทย์ต้องการนะคะคุณครูเขียนแบบนี้นะคะจะได้มองเห็นให้ง่ายๆนะคะแสดงว่าหน้าของเราคือใคร หน้าของเราคือใคร หน้าของเราก็คือ 2x นั่นเองนะคะหน้าของเราก็จะเป็น 2x งั้นคุณครูเขียนไว้นะว่าหน้าเป็น 2x โอเคนะมาลองดูเราจะหาคำตอบนะคะว่าแต่ละตัวนี้หน้ากำลังสองหน้ากำลังสองบวก2หน้าอันนี้ตัวหน้านะแล้วตัวหลังล่ะจะทำยังไง พจน์ของเรามีเลขอะไรคะมีเลข3มาเกี่ยวข้อง
นี่แกยิ่งจะพูดอยู่เมื่อวาน
แสดงว่าต้องมีเลขอะไรมาเกี่ยวข้อง
แกยิ่งจะพูดอยู่พอไม่อยู่ชอบนินทาพอ
เลข 3 ถูกหารด้วยอะไร
สงสัยตรงนี้
ถูกหารด้วย
มีกล้องวงจรปิดหรือเปล่าวะ
4นะคะ อันนี้คือลักษณะคล้ายกันกับตัวอย่างที่1แต่คุณครูให้เห็นข้อเปรียบเทียบกับตัวอย่างที่1คือตัวอย่างที่1 เอาเลข 3มาหารเลยถ้าทำเหมือนตัวอย่างที่1เธอก็ต้องเอาเลข4มาหารเลยนะคะเอาเลข 4มาหารเลยแต่ถ้าไม่เอามาหาร
ว่างเปล่าไอ้ดวง เพราะไอ้ดวงมันนั่งอย่างเงี้ย ทุกคนหันหน้าไปทางนู้นหมดแต่ไอ้ดวงนั่งอย่างนี้
เธอก็ใช้ให้ตัวพจน์หน้าเนี่ยเป็นกำลังสองซะเลยนะคะ
พูดไม่ทันแก พอจะอ้าปากพูด
ก็ตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวหน้า อันนี้ก็จะเป็นตัวหลัง โอเคนะ เป็น2หน้าหลังตามโจทย์เลยนะคะ
แกก็รู้จน
แล้วก็จะกลายเป็นบวกหลัง ทั้งหมดกำลังสองนี่คือกำลังสองสมบูรณ์ แล้วก็ต้องลบตัวที่เป็น3ส่วน4ออกด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวลบ2ที่เป็นของโจทย์เท่ากับ0นะคะ ยาวมากยาวมากนะคะ ทีนี้มีใครสงสัยตัว3ส่วน4อยู่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูสงสัยให้ละกันนะ ไม่มีใครถามนะ ทำไมคุณครูยังใช้เลข3 เพราะว่าโจทย์เราอะมีเลข3ก็เลยจะต้องมีเลข3ให้เหมือนกัน อยากรู้ถูกไม่ถูก แล้วเราลองทำพจน์กลางให้เป็นตัวเดิมของโจทย์นะคะ ทำยังไง 2คูณ2เป็น 4x ใช่ไหมคะ แล้ว 4x คูณกับ3ส่วน4 4ตัดทอนกับ4ก็มีค่าเป็น 1 กลายเป็น 3x เหมือนกันกับโจทย์ที่โจทย์ให้มานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือข้อแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะคะ เธอจะเลือกใช้วิธีที่1หรือวิธีที่2ก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะคะ ไม่ผิดเลยนะคะ มาต่อค่ะ จัดรูปอีกแล้วค่ะ เธอก็จะต้องงงเลย หน้าคือ 2x เพราะเรากำหนดไว้นะคะลืมเขียนไว้นะคะ เดี๋ยวจะได้ดูว่าหลังมันก็คือ3ส่วน4นั่นเอง หน้า บวกหลัง ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมคะ3กำลังสอง 3กำลังสองมีค่าเป็น9 4กำลังสองมีค่าเป็น16นะ ไม่ใช่4 2เป็น8นะ ซึ่งไม่ถูกนะคะ ลบกับเจ้า2ไอ้เจ้า2เนี่ยต้องทำส่วนเป็น16แสดงว่าส่วนต้องคูณด้วย16งั้นคุณครูทำส่วนให้เท่ากันเลยนะคะ ก็เอา16คูณกับ2 16 2เป็น32ใช่ไหม ใช่16 2เป็น32หรือคุณครูคูณไม่ถูกเธอบอกนะ ทีนี้ทำไงต่อคะ จัดรูปอีกแล้วค่ะ 2x บวก3ส่วน4ทั้งหมดกำลัง2ตัวนี้ก็เป็นลบกับลบรวมกันเป็นลบ 41 ส่วน 16 นะคะ เท่ากับ 0 น่าจะรู้เรื่องนะ น่าจะเข้าใจ ตัวนี้ต้องทำเป็นกำลังสองใช่ไหมคะ อย่างที่คุยกันก็คือรูท41 ส่วนรูท16 ทั้งหมดกำลังสอง ดังนั้นถอดรูท16 ได้ ก็มีค่าเป็น 4 ใช่ไหมคะ แต่ 41 มีใครยกกำลังสองได้ไหม ไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ตัวนี้นักเรียนก็จะต้องมาแทนใช้ในรูปผลต่างนะคะ ใช้ผลต่างคุณครูเขียนก่อนใช้ผลต่าง กำลังสองนะคะ โอเค ดังนั้นเขียน ให้ตัวเองเข้าใจ คุณครูเขียนอะไรเนี่ย ต้องเขียน 2x สิ คุณครูเบลอไปแล้ว 2x บวก3ส่วน4ทั้งหมดกำลังสองลบกันกับโจทย์นะคะ ก็คือ รูท41ส่วน4ทั้งหมดกำลังสองนั่นเองเท่ากับ0นะคะ ตัวนี้ใกล้จะเสร็จเห็นไหมคะ มันจะเป็นความสอดคล้องกันก็คือส่วนมันก็จะเท่ากันไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ อันนี้คุณครูก็ให้ดูนะว่า 2x บวก3ส่วน4ลบรูท41ส่วน4นะคะ แล้วก็ 2x บวก3ส่วน4มีลบแล้วก็ต้องมีบวกรูท41ส่วน4นะคะ เท่ากับ0ใช้ความรู้ของการแก้สมการนะคะ 2x บวก3ส่วน4ลบรูท41ส่วน4เท่ากับ0เธอก็จะได้เป็น เอาย้ายทีละตัวก่อนนะ เหลือ 2x นะคะ ลบ3ส่วน4บวกรูท41ส่วน4ทำไมคุณครูยังเหลือ2คะ เพราะตัวสมการของเราเนี่ยมี 2x นะคะ 2 เป็นตัวคูณก็ย้าย 2 ไปหารนะคะ แสดงว่า 2 เนี่ยก็จะเป็นตัวหารของทุกๆพจน์ที่อยู่ทางขวามือเขียนให้ดูให้ทำความเข้าใจก่อนนะคะ เขียนตัวนี้ให้ดูละกัน จากคูณก็ย้ายไปหารใช่ไหมคะ แสดงว่ามันหาร 2 2 ในที่นี้ก็2ส่วน1ใช่ไหมคะ เวลาหารเศษส่วนก็ต้องกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ ที่เขียนให้ละเอียดเนี่ยเพราะว่ากันเธอลืมนั่นเองนะคะ บวกรูท41ส่วน4คุณครูกลับนะ กลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะคะ ดังนั้นการคูณแบบนี้ก็อยู่ในการคูณแจกแจงพหุนาม นักเรียนก็จะต้องทำไมคะ เทคค่ะ เทคเข้าทุกทุกพจน์นั่นเองนะคะดังนั้นนักเรียนก็จะต้องเป็นอะไรคะ เป็นการเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เศษ1คูณอะไรก็เป็นตัวนั้นตัวเดิม แต่2คูณกับ4ก็มีค่าเป็นลบ ส่วน 8 นะคะ คุณครูเขียนผิดอีกแล้วอ่ะ เขียนใหม่นะ เป็นลบ3ส่วน 8 บวกรูท41ส่วน 8 นี่ค่ะ
เขาหักเงินมาให้ใหม่20,000เนาะ
วงเล็บที่ 1 นะคะหรือเธอจะรวมกันก็จะเป็นอะไรคะลบ
ตอนนั้นแม่ แม่ได้เออแม่ไม่เจอออกอ่ะ อี 20,000เนาะ หัก
3บวกรูท41ส่วน
นอกนั้นหายหมดแล้วแต่ว่าไอ้
8 นะคะเป็นแบบนี้ นี่คือวงเล็บเดียวนะ
นี่
วงเล็บเดียวนะคะดังนั้นเวลาสอบบางทีคุณครู
รายงานอย่างเดียว
ถ้าเรียนในห้องอ่ะ
นี่
บางทีคุณครูอาจจะ
นี่ก็รู้เหรอ
สอบแค่ข้อเดียวก็ได้
นี่ก็เลยกลายเป็นตัวแทนมานั่งจ้องอยู่
แต่ว่าตอนนี้เธอสอบอยู่ที่บ้านเนาะอ่ะ
อ๋อเหรอ
อีกวงเล็บหนึ่งนะคะ
แต่เราถามตอนแบบอ๋อเหรออะไรเงี้ยแต่เราก็
ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกัน ก็คือ
แม่แดงเนี่ยแกก็เป็นทุกข์ร้อนอยู่เพราะว่าแกรู้อยู่พวกเราลำบาก
ใช้สีปากกาเปลี่ยนเป็น สีน้ำเงินนี่แหละอ่ะ
มาแต่ไหนแต่ไรแต่ก็ไปไหนก็ต้องอยู่แต่เงินเขา
2x บวก
จะเข้าอะไรนะ
3 ส่วน 4บวก
จะไปพาหลีแขกก็
รูท 41ส่วน 4 เท่ากับ
เขาอยู่
0 แสดงว่าเกิดความเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นเหลือ 2x เท่ากันกับ3ส่วน 4 ตรงนี้ต้องเป็นลบ3ส่วน 4 นะคะ คุณครูลืมเขียนลบนั่นเองนะคะ
หน้าตาน่ารัก
จากคูณก็ย้ายไปหาร เราเข้าใจแล้วจากวงเล็บที่ 1 นะ ก็จะเขียนเป็นลบ3ส่วน 8 ลบรูท41ส่วน 8 ถ้าเราทำความเข้าใจด้วยตัวเองแล้วนะคะ ดังนั้นเห็นไหมคะ มันจะลัดขั้นตอนได้เยอะมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเราก็จะเขียนสรุปว่า ลบ3บวกลบรูท41ส่วน 8 เป็นคำตอบ ของสมการ เป็นแบบนี้นะคะ วันนี้คุณครูให้แบบฝึกหัด 2 ข้อนะคะ 2 ข้อมีทั้งคล้ายตัวอย่างที่ 1 คือ ตัวเลข 3 เนี่ย มันทำเป็นกำลังสองไม่ได้ แล้วก็บางข้อเลข 4 เนี่ย บางข้อเป็นเลข 9 เธอก็สามารถทำ9เป็นกำลังสองก็คือ 3กำลังสองได้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่คือแบบฝึกหัดของวันนี้ โอเคนะคะ มีใครสงสัยตรงไหนอีกไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ดังนั้นใครมาที่หลังอย่าลืมรายงานตัวด้วยนะคะในไลน์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูมีการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยวคุณครูขอบหน้าจอให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคุณครูขอบหน้าจอให้
เมื่อคืนนี่มานอนเวรอ่ะปวดฉี่คุณครูมาไปหาอย่างยากอยากจะเขาคือ ไปเปิดเข้าห้องพวกกัน